สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับวิชาการงานอาชีพ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้านกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง ประเภทของงานบ้านและประโยชน์ของการทำงานบ้านกันค่ะ ประเภทของงานบ้านนะคะ งานบ้านโดยทั่วไปแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองประเภท นั่นก็คืองานดูแลบ้าน และงานอำนวยความสะดวกภายในบ้าน เรามาดูกันสิว่า งานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้านมีอะไรบ้าง หนึ่ง กวาดบ้าน นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ สอง ถูบ้าน นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ถูบ้านด้วยตนเองได้นะคะ สาม รดน้ำต้นไม้ นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ได้ทุกวันเลยนะคะมีใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้บ้างเอ่ย สี่ ทิ้งขยะ เมื่อเราปัดกวาดเช็ดถูภายในบ้านแล้ว ให้เรานำขยะใส่ถุงดำมัดปากถุง แล้วนักเรียนสามารถนำไปทิ้งที่ถังขยะใหญ่ได้นะคะ และสุดท้ายเช็ดถูค่ะ นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เช็ดถูบ้านได้ อย่างเช่น เช็ดตู้ เช็ดโต๊ะ เช็ดเก้าอี้ ซึ่งสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะประเภทที่สองนะคะ งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งรีดผ้า งานรีดผ้านะคะ เป็นงานของคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนอาจจะยังช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่ามีความร้อนอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ สอง ซักเสื้อผ้า เป็นงานของคุณพ่อคุณแม่ แต่นักเรียนสามารถช่วยได้นะคะ แต่ควรมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลด้วยค่ะ สาม จัดโต๊ะอาหาร นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดโต๊ะอาหารได้นะคะ สี่ ทำอาหาร นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารได้ เช่น ช่วยหยิบของ แต่บางอย่างนะคะ นักเรียนไม่สามารถทำได้ อย่างเช่น การใช้มีดหรือของมีคม เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ การล้างจาน นักเรียนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวัง เอาละค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปรู้จักประโยชน์ของการทำงานบ้าน วันนี้คุณครูมีนิทานมาให้นักเรียนได้รับชมกันก่อนค่ะ นิทานเรื่องมาทำความสะอาดบ้านกันเถอะ ณ บ้านของเด็กชายเปียกซึ่งเป็นเพื่อนของเด็กชายสะอาด สวัสดีเปียกทำอะไรอยู่ วันนี้เรามาขอเที่ยวบ้านนายนะ เอ้าสะอาดเข้ามาในบ้านเลย เด็กชายสะอาดเดินเข้ามาในบ้าน เจอกับแมลงสาบสามตัว ตกใจร้องเสียงดังลั่น เอ๋ยเปียก บ้านนายมีแมลงสาบด้วย คุณครูเคยบอกว่าถ้าเจอแมลงสาบในบ้านแสดงว่าบ้านนั้นสกปรกแล้วนะแถมแมลงสาบอาจจะทำให้เกิดโรคด้วย เช่นอาหารที่เรากิน ถ้าไม่มีการปิดฝาครอบอย่างมิดชิด เวลาที่แมลงสาบมากิน หรือเดินผ่านอาหาร ก็จะสำรอกหรือไม่ก็ถ่ายลงบนอาหารนั้นด้วย พอเรากินอาหารเข้าไปจะได้รับเชื้อโรคและเจ็บป่วยได้นะ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะสะอาด เราก็ต้องจัดบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ เช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณบ้าน เก็บของภายในบ้านให้เป็นระเบียบ ไม่รกรุงรัง และระบายอากาศให้ดี มีแสงสว่างเพียงพอ ห้องน้ำห้องส้วมต้องสะอาด ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น ห้องนอนก็ต้องสะอาดเป็นระเบียบ มีอากาศถ่ายเทดี และที่นอนหมอนต้องนำไปตากแดดสม่ำเสมอ ส่วนห้องครัวบริเวณที่ใช้ประกอบอาหาร ก็ให้แยกจัดเป็นสัดส่วน จัดให้สะอาดเรียบร้อย และต้องระบายอากาศได้ดีนะ เพียงเท่านี้บ้านเราก็จะสะอาดน่าอยู่ ทุกคนในบ้านก็จะมีสุขภาพดีด้วยละ ขอบคุณมากนะสะอาด ต่อไปเราจะจัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อย จะได้ไม่มีแมลงสาบมารบกวน แล้วก็ไม่ป่วยง่าย ต่อไปเราจะพานายไปรู้จักประโยชน์ของงานบ้านนะเปียก แล้วประโยชน์ของงานบ้านมีอะไรบ้างล่ะสะอาด ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆไปดูประโยชน์ของงานบ้านพร้อมกันเลยนะครับ ประโยชน์ของการทำงานบ้าน หนึ่ง เป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัว สอง สร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเอง ได้แก่ ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และการช่วยเหลือตนเอง สาม สร้างความสามัคคีและความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว สี่ ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น ห้า เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง หก ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และ เจ็ด ทำให้บ้านสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และน่าอยู่อาศัย ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดการงานอาชีพ หน้า สิบสอง ถึงหน้า สิบห้า หน้า สิบสอง ข้อ สาม นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องที่เป็นภาพของงานบ้าน หน้า สิบสาม และหน้า สิบสี่ ข้อ สี่ นักเรียนสังเกตภาพการทำงานบ้าน แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องของภาพ ที่เป็นผลจากการกระทำนั้น และตอบคำถามค่ะ มาต่อที่ข้อ ห้า หน้า สิบสี่ และหน้า สิบห้า นะคะ การทำงานบ้านมีประโยชน์อย่างไร นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่อง ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อค่ะ หัวข้อแรกประโยชน์ต่อตนเอง และหัวข้อที่สองประโยชน์ต่อครอบครัว ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องประเภทและประโยชน์ของการทำงานบ้านแล้ว นักเรียนเข้าใจอย่างไร เลือกคำตอบที่กำหนดให้แล้วนำไปเติมในช่องว่างได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย